ของเด็กหญิงยากจนจากครอบครัวชาวนาคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าได้รับโอกาสเรียนต่อชั้นม สี่ โรงเรียนสังกัดสพฐจนจบปริญญาตรีด้วยทุนพระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะครับซึ่งก็มีครอบครัวที่ดำเนินชีวิตเนี่ยนะฮะตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงช่วยสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จกลับมาเป็นแพทย์ช่วยเหลือสังคมนะครับไปติดตามเรื่องนี้กับคุณจินตนาเกื้อหนุนนะครับเชิญครับ
ทุกๆเช้าก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ มิ่งกมลและเพื่อนๆชั้นม หก ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์จะต้องเรียนเสริมวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะควบคู่กับการติวเข้มโจทย์ฟิสิกส์สัประยุทธ์เพื่อเป็นตัวแทนโรงเรียนปราจีนกัลยาณีไปแข่งขันระดับภาคตะวันออกสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาตลอดสามปีตั้งแต่ได้รับทุนพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารเรียนต่อชั้นม สี่ ความสามารถด้านการเรียนทำให้มิ่งกมลได้เกรดสี่ทุกเทอมพร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะแพทยศาสตร์ตามความฝัน
แพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สังคมยังต้องการมากค่ะ เพราะว่าด้านสาธารณสุขของประเทศเราก็ยัง ก็ยังต้องการบุคลากรทางด้านนี้ แล้วก็ คือด้วยความที่เห็นแม่ไม่สบาย แล้วเขาก็ คือเราก็เลยมีมีความรู้สึกที่ว่าอยากจะ ช่วยเขาอะค่ะ
แม้สภาพความเป็นอยู่นั้นจะค่อนข้างอัตคัดนะคะแต่ว่าครอบครัวนี้ก็อยู่กันด้วยความรักความอบอุ่นและพร้อมใจกันดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มิ่งกมลเป็นลูกคนเล็กในพี่น้องสองคนของครอบครัวชาวนา มีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อปี ว่างจากทำนาพ่อรับจ้างก่อสร้างรายวันเลี้ยงไก่พื้นเมืองเป็นรายได้เสริมส่วนแม่ป่วยเป็นไทรอยด์ทำได้แค่งานบ้านเบาๆบ้านไม้หลังย่อมรายรอบไปด้วยพืชผักนานาชนิดกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเพื่อลดรายจ่ายเหลือเงินส่วนหนึ่งส่งลูกชายคนโตเรียนระดับปวส ส่วนมิ่งกมลถ้าไม่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณยังไม่รู้ว่าจะส่งได้ไกลแค่ไหน
ปลาบปลื้มดีใจเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็มีความหวังที่ลูกจะได้เรียนสูงๆอย่างที่เขาปรารถนาไว้ค่ะ
อืม
แล้วก็อยากเรียนสูงๆไว้
อืมแล้วครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งยังไงบ้าง
ซาบซึ้งค่ะในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมากค่ะ ถ้าคิดว่าถ้าไม่ได้ทุนก็คงจะไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับสูงๆต่อไปค่ะ
ทุกวันนี้มิ่งกมลทำหน้าที่ลูกที่ดีช่วยงานบ้านแบ่งเบาภาระพ่อแม่และหารายได้เสริมช่วงปิดเทอมพร้อมๆกับมุ่งมั่นทุ่มเทกับการเรียนเพื่อเป็นแพทย์ตามความฝันหวังเป็นเสาหลักของครอบครัวและช่วยเหลือสังคมตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ จินตนาเกื้อหนุนสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน